ใจของคนไทยอะเป็นคนมีน้ำใจ
สยามเมืองยิ้มเอกลักษณ์ที่ทุกคนทั่วโลกยกย่องเรา
ใช่ ใช่ ชาวต่างชาติมองประเทศเรามา เฮ้ย ถ้าเห็นว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีน้ำใจ เราเป็นศูนย์กลางโรงทานของโลกเนี่ย อย่างโมเดลของสถานีแบ่งปัน เราช่วยกันในประเทศ อ้าวดี เขาก็ชื่นชมว่าเราช่วยกันเองก็ดีแต่ต่อจากนั้นน่ะ
ค่ะ อืม
เราแข็งแรงมากพอ และเรายังสามารถที่จะช่วยส่งน้ำใจเนี่ยออกไปต่างประเทศ ยามเกิดภัยพิบัติที่ต่างประเทศ แล้วทำไมเราไม่ทำอย่างนี้ให้มันยั่งยืน
สวัสดีค่ะพี่พอ
สวัสดีครับก้อย
สถานีแบ่งปันเราอะออกโรงทานเป็นประจำ
ใช่
อันนี้ถ้าเพื่อนๆติดตามเราจะรู้ว่าเรามีรถโรงทานเคลื่อนที่เป็นของเราเอง
ใช่ ใช่
ซึ่งหลักๆใช่
รถสีเหลือง สีเหลืองน่ารัก
หลักๆค่ะ เราก็จะออกโรงทานไปทั่วประเทศไทย
<chuckles>
คือเราปักหลักตามจุดอยู่ในทั่วจังหวัดสมุทรสาครและ แต่ว่าเราไม่ใช่แค่ว่าออกโรงทานเฉพาะในจังหวัด
ใช่ ใช่ครับ
เราไปทุกๆจังหวัด
เราทำสองมิตินะ โรงทานเนี่ยเวลาเกิดภัยพิบัติ
ค่ะ
เราก็ลากรถเราไปลากไปปรุง
น้ำท่วมไฟไหม้
ใช่ ๆ ๆหรือว่าตอนที่ไม่มีภัยพิบัติ
ค่ะ
เราก็มาทำเรื่องรณรงค์เรื่องจิตอาสา ไปช่วยสนับสนุน
ใช่กลุ่มจิตอาสา
องค์กรต่างๆใช่ครับ
ใช่ เชื่อว่าเพื่อนๆก็จะเห็นรถโรงทานของเราอ่ะผ่านหูผ่านตามาสักพักแล้ว
ครับ ใช่
แต่คราวนี้ค่ะ เราไม่ได้จะทำแค่ในประเทศเรา
ใช่
โครงการประเทศไทยศูนย์กลางโรงทานของโลก
ใช่
อันนี้คือ
โอ้โฮโครงการยิ่งใหญ่
จุดมุ่งหมายเราที่ อ่า ใช่ที่พอเห็น
ใช่
เห็นมุมไหนคะ ทำไมถึงคิดว่าประเทศไทยเหมาะที่จะเป็นศูนย์กลางโรงทานของโลก
ข้อแรกก่อนเลยครับจริง
ค่ะ
ๆ แล้วเนี่ยใจอะมาก่อน ทุกเรื่องบนโลกใบเนี้ยครับ ในชีวิตเราหรือสังคม ใจของเราอะมาอันดับ หนึ่ง ใจของคนไทยอะเป็นคนมีน้ำใจ
สยามเมืองยิ้มเอกลักษณ์ที่ทุกคนทั่วโลกยกย่องเรา
ใช่ ใช่ เราเองอะอยากรักษาวัฒนธรรมเนี้ยเอาไว้
อืมค่ะ
ต่อไปให้รุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปเรื่อย ๆครับ
อืม
เราก็อยากรักษาแบบเชิงที่เป็นภาพประจักษ์
อืม คือไม่ใช่แค่พูด
เห็น
แต่เห็น
ใช่ๆ
เห็นภาพด้วย
สมมุติชาวต่างชาติมองประเทศเรามา เฮ้ย ถ้าเห็นว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีน้ำใจ เราเป็นศูนย์กลางโรงทานของโลกเนี่ย อย่างโมเดลของสถานีแบ่งปัน เราช่วยกันในประเทศ อ้าวดี เขาก็ชื่นชมว่าเราช่วยกันเองก็ดีแต่ต่อจากนั้นน่ะ
ค่ะ อืม
เราแข็งแรงมากพอ และเรายังสามารถที่จะช่วยส่งน้ำใจเนี่ยออกไปต่างประเทศ ยามเกิดภัยพิบัติที่ต่างประเทศ แล้วทำไมเราไม่ทำอย่างนี้ให้มันยั่งยืน
โรงทานอ่ะ มันไม่ใช่แค่การให้อาหาร
ครับ
น้ำดื่มนะคะ คำว่าโรงทานให้พี่ปออธิบายอืม
ให้ให้ได้หมดเลยให้น้ำใจ ให้กำลังใจ
อืม
ใช่ไหมครับ ให้ความรู้
ค่ะ
เอ่อ วิทยาการต่าง ๆ ปัจจัย สี่ นี่แน่นอนอยู่แล้วที่ใน
ค่ะ
ในเวลาจำเป็น ให้การสนับสนุนได้หมด อย่างเราเป็นศูนย์กลาง อย่างเนี้ย เราสามารถที่จะทำเป็นพื้นที่ศูนย์กลางการเรียนรู้เรื่อง เอ่ สันติภาพก็ได้ เรียนรู้เรื่องการแบ่งปันก็ได้
ค่ะ
อย่างที่เราทำโครงการอื่นๆอีกหลายโครงการที่ช่วย
ใช่ใช่
support ขึ้นมาก็คือสนับสนุนขึ้นมาก็คือว่าเรื่องของความสุขแบ่งปันเป็นศูนย์การเรียนรู้
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นถ้าเปรียบเทียบนะ เราไม่ทำอะไรที่เป็นกิจลักษณะเป็นเชิงประจักษ์แล้วคอยสอนลูกสอนหลานเราให้มาช่วยเขาก็จะมีเนี่ยแหละสายเลือดของความมีน้ำใจอยู่แหละทุกคนในประเทศไทยแต่ว่ามันก็จะอาจจะลดทอนไปเรื่อยๆตามสังคมที่เปลี่ยนไปอย่างเมื่อกี้เราเล่าให้ฟังว่าสถานีแบ่งปันเนี่ยทำโรงทานขึ้นที่สถานีแบ่งปันเราอยากมีทั้งประเทศ
ใช่ ค่ะ
เราช่วยเหลือกันเองละในยาม
อืม
มีภัยพิบัติ
ค่ะ
และไม่มีภัยพิบัติเราไปช่วยเรื่องจิตอาสา
ค่ะ อืม
ใช่ไหมครับและภาพต่อไปก็คือว่าเวลาคนชาวต่างชาติอะมองเข้ามาเห็นประเทศไทยช่วยเหลือกันเองดี
อืม น้ำใจ
ใช่มีน้ำใจและภาพต่อจากนั้นคือเราอะส่งน้ำใจส่งการช่วยเหลือออกไปต่างประเทศด้วยปัจจุบันเนี้ยชาวต่างชาติมองเราอะมีหลายแง่หลายมุมทั้งแง่บวกแง่ลบแต่คราวนี้เราจะส่งภาพอันนี้ออกไป
ภาพที่เห็นนะคะ ตอนต้นคลิปเราก็พูดถึงการออกโรงทาน พี่ก้อยเองอ่ะจะมองในเรื่องของภาพของการให้ ให้ของ ให้ความรู้อะไรตามที่ว่าไป พอพี่พลอยขยายความมาว่าคนต่างชาติจะมองกลับเข้ามาว่าประเทศไทยอ่ะเป็นภาพนั้นอ่ะ ภาพของการแบ่งปันน้ำใจ เป็นโรงทานอะไรแบบนั้น เรานึกออกแล้ว คือเราอ่ะ
อา
เป็นตัวอย่างให้เขาเห็น
ใช่เราเรียกว่าเป็นผู้นำวัฒนธรรม
อ่า
ของการมีน้ำใจและการแบ่งปันถามว่าอย่างเนี้ยทำโครงการนี้แล้วได้อะไรข้อแรกอะเรามีความสุข
แค่คิดจะทำอ่ะ
ใช่
เราก็สุขใจแล้วนะ
อย่างสมมุติว่าเราเกิดมาหนึ่งชีวิตใช่ไหมครับถ้าเราบอกว่าเฮ้ยโครงการนี้เราอยากทำมากเลยทำให้เกิดเป็นประเทศไทยเป็นศูนย์กลางโรงทานของโลกเราเห็นภาพแล้วว่าเฮ้ยเราจะทำให้ประเทศชาติเกิดความมั่นคง
อืม
ทางด้านสังคมแน่นอนล่ะและสังคมระดับประชากรโลกด้วย
มองภาพตามนะคะ ปกติเวลาเราทำสิ่งดีๆ เราทำ เราแฮปปี้ ใจเราสุขและหนึ่ง
ใช่
แต่
ใช่ครับ
พอสมมติลูกเราเห็นเราทำสิ่งเนี้ยดี เราสุขใจใช่ปะ แล้วลูกทำ เราเห็นลูกทำ เราแฮปปี้กว่าตอนเราทำอีกนะ
ใช่มันก็เป็นความมั่นคงของประเทศเราอะ
ใช
อันดับที่หนึ่งก่อนเลยเราได้อานิสงส์ของเราก่อน
่ ใช
ในการที่เราอ่ยู่ร่วมกันสืบทอดเป็นรุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นเราเกิดวัฒนธรรมอันเนี้ยที่รักษาเอาไว้เป็นอย่างดีแล้วเราก็เป็นผู้นำที่ทำแบบเนี้ยให้ประเทศต่างๆประเทศอื่นๆอาจจะอยากเฮ้ยอยากทำอย่างนี้บ้าง
ใช่
อาเราเป็นผู้นำทางด้านวัฒนธรรมเวลาเกิดภัยพิบัติขึ้นที่ประเทศใดประเทศหนึ่งเราเป็นศูนย์กลางนะครับทุกประเทศประสานมาที่เราว่าโอเคอะเราผู้นำจะออกตัวยังไงจะทำอะไรยังไงร่วมกันอย่างเงี้ยครับใจเราอันดับที่หนึ่งเรามีความสุข่แล้วใช่ไหมครับอันดับที่สองเราทำให้เกิดความมั่นคงทางด้านสังคมในประเทศเราเพราะเราเอื้อเฟื้อกันนี่เราทำเกิดความมั่นคง
ใช่ อืม ใช ใช่ เข้มแข็ง
ต่อไปเรื่องเศรษฐกิจก็จะมาเพราะชาวต่างประเทศอะเขาก็อยากมาสัมผัสสักครั้ง
ใช่ค่ะ ใช่
ว่าคนไทยอยู่กันอย่างไรที่ว่า
ไม่ใช่แค่มาเที่ยวนะหลังๆ
อา เป็นน้ำใจเนี่ยเป็นยังไง
อยากมาอยู่ ใช่
นะครับก็ถ้า เพื่อนๆนะครับมีคำแนะนำดีๆนะครับ
ค่ะ ใช่
ความคิดเห็นดีๆ มักมีอยู่ในคอมเมนต์ครับ
ร่วมแบ่งปันสุขที่เห็นต่างหรือเห็นเหมือนกันได้นะคะ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับ
เพื่อให้เราเห็นประโยชน์ในการทำคลิปดีๆ โครงการดีๆ ต่อๆไปนะคะ